มาค่ะทุกคนค่ะได้เวลากินแล้วค่ะ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะได้เวลาที่จูนมากวากแล้วค่ะ ตอนนี้หางห้องแรงพี่น้อง อากาศมันเย็นหลายจูนอยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ จูนใส่ซองสำเร็จรูปก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะค่ะเนาะเป็นผงค่ะ ผงก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะก็มีอัน หมูตุ๋นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลูกชิ้นหมูค่ะเมื่อนี้กินเส้นหมี่พี่น้องค่ะมาค่ะมากินนำกันค่ะ Uh, the time now five p m I'm going to have uh, pork noodle soup. Come join me come come มาพี่น้อง บ่ใส่พริกค่ะเพราะว่าจูนสิกินกับกะปิ กะปิแล้วก็บักพริกสดเนาะค่ะเนาะมากินแบบนั้นค่ะมาค่ะ เปื่อยดีขึ้นยังเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ อืม กะปิ บักพริก อืม อืมกะหล่ำ อืม อยู่ในนี่จุนใส่น้ำส้มสายชู บ่ใส่บักพริกป่นค่ะ ตั้งใจสิกินบักพริกเผ็ด อืม อืม กะปิอร่อยค่ะนัวดี อืม อืม สลัด สามียังไม่เลิกงานเลยค่ะ หิมะโอ้ยหิมะลง เมื่อวานเนาะค่ะ เมื่อนี้มันก็เป็นน้ำแข็ง มืนเลยค่ะยางยางนี่ลื่นเลย มื้อนี้หนาวค่ะ อืม ลูกชิ้นหมูสอดไส้หมูสับ น้ำมัน อันผงสำเร็จรูปนี่เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดกับข้าวง่ายค่ะ ผงก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป ถ้าอยู่มาเรืออาทิตย์หน้า สิพาไปเบรีดอมค่ะ เพราะว่าหยุดหลายมื้อค่ะโรงเรียนจนก็หยุดหลายมื้อ ก็ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใด นี่อากาศหนาวๆไปทะเลก่อนค่ะ ไปพุ่นจูนก็ไปร้านจีนคือเก่าค่ะเพราะว่าจูนต้องไปซื้อของ ซื้อของมาเก็บไว้ค่ะ พวกอาหารกระป๋อง หน่อไม้ดองเห็นไหมจ๊ะ เพราะว่าคันได้ไปแล้วจูนก็อยากซื้อไว้เลยค่ะเขาจะบ่ได้สั่งออนไลน์ เส้นหมี่จุนใส่เครื่องเดียวค่ะ ก็ใส่ผัก บักพริกเริ่มออกฤทธิ์แฟนคลับบอกจูนพี่เพิ่นบอกว่า เป็นห่วงน้องจูนจะกินเผ็ดหลาย เวลาเฮาแถวมามันสิบ่สบายแม่จ้ะมันสิลำบาก มันแม่นอยู่ค่ะ แต่ว่าจูนอดใจบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าจูนมัก จูนมักกัดบักพริกสดๆพอได้กินเม็ดนึงมันสิมาเม็ดสองเม็ดสามมันสิแม่จ้ะ <laughs> มันหยุดบ่ได้ คือคือคันเฮากินของเผ็ดๆเนาะค่ะเนาะ มันจะเฮาเล็งกินเล็งกินเล็งกิน แฟนคลับเพิ่นเป็นห่วง <laughs> จูนก็มีลิมิตอยู่เด้จ้ะแต่ว่าอันกับความจริงก็คือเพิ่นเว้าล่ะจ้ะกินหลายก็บ่ดี แล้วเฮาก็กินอยู่ในลิมิตของเฮาค่ะ คันจูนเริ่มสิฮ้อนแล้วคือพริกออกฤทธิ์ค่ะ <laughs> เห็นบ่จ้ะคันจูนกินบักพริกแก้มจูนก็สิบ่ปรุงบักพริกค่ะอยู่ในนี่ ถึงปรุงจูนใส่ให้มันเห็นมีสีซื่อๆจ้ะ บ่ได้ใส่เผ็ดปานนั้น เพราะว่าจูนสิกัดบักพริกสด อึมครึมอึมครึม มื้อแลงมีนัดสองทุ่มค่ะ จูนนัดกับคนไทยที่อยู่สเปนนี่แหละค่ะ แต่ก่อนเพิ่นอยู่เกาะอืมเพิ่นเคยมากินข้าวเฮียนจูนเทื่อนึงอยู่ค่ะ บัดทีนี้เพิ่นเลยย้ายมาอยู่สเปนอยู่ปามโปนาถาวร ก็เลยนัดเพิ่นค่ะสองทุ่ม จูนสิย่างเข้าไปในเมือง ไปบาร์ในเมือง <laughs> เล็กพริกขี้หนูจริงๆค่ะ พี่น้องคะคลิปที่จูนกินเครื่องในหมูนะคะ <laughs> มีท่านผู้ชมเพิ่นเคยเข้ามาคอมเมนต์แค่สองเทื่อค่ะ เทื่อแรกเพิ่นคอมเมนต์จูน ว่าจูนเป็นกระเทยบ่ <laughs> แล้วก็เทื่อสองนี่เพิ่นคอมเมนต์ว่า จูนกินผู้เดียวจูนคือกินหลายแท้ฟุ่มเฟือยเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อย่าไปหาเว้าให้ผู้อื่นเด้อค่ะแบบฟุ่มเฟือยแบบนี้ มันเงินเขาค่ะ <laughs> แล้วจูนบ่ได้กินทิ้งกินขว้างเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมที่เพิ่นติดตามจูนมา โดนๆเพิ่นสิฮู้จักนิสัยจูนแล้วค่ะ ว่าจูนมักเก็บผักเก็บหญ้าไว้ถึงเหลืองจูนก็กินเพราะมันบ่เน่าค่ะอืม จูนเป็นคนบ่บ่ทิ้งของค่ะแล้วจูนก็บ่จัดให้มันงามๆจัดผักให้เมืองว่าผักสวยๆเอาผักเก่าๆทิ้งบ่เด้อค่ะจูนสิกินแบบใดจูนก็จัดให้เมืองแบบนั้นค่ะคือผักมันสีเหลืองจูนก็ว่ามันเหลือง <laughs> มันเหลืองตู้เย็นจูนก็ว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะ จูนบ่เป็นคนกินทิ้งกินขว้างค่ะ จูนไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยค่ะ พริกลูกโดดเวลาอยู่ในแกงจังซี่มันเหลือ สองสาม เม็ดจูนกินบ่หมดจูนก็สิแยกเอาบักพริกออกมาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะอืม จูนก็บ่แม่นคนขี้เหนียวนำจ้ะจูนว่าจูนกินจูนว่าจูนใส่ของเป็นค่ะกินอยู่เป็น อืมบ่ว่าจูนฟุ่มเฟือย เงินจูนแท้ๆเงินแฟนจูนแท้ๆคุณสามีไม่เห็นว่าอะไรเลย แฟนจูนไม่ได้ว่าซื้อกินโลดอยากกิน อืม จูนแค่บอกว่าจูนอยากกินจังซี่แล้วก็ จ่ายให้จูนค่ะแฟนจูนเราบ่ว่าหยังดอก เพราะเราหูว่าอาหารจูนจูนซื้อมาเนี่ยจูนได้กินโดนอืม เครื่องในหมูแพ็คบักใหญ่เนาะค่ะถือกระถือสาม สามจุดห้ายูโร ร้อยสามสิบกว่าบาท จูนกินเทื่อเดียวบ่หมดจูนก็แช่แข็งอืม อยู่เมืองนอกแบบนี้แหละค่ะใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ ต้องแช่แข็งไว้กินค่ะ แฟนจูนบ่หวง ว่าแต่เมียอยากกินเนาะบ่ว่า เพราะเราหูนิสัยจูนดีจูนจะกินอาหารแบบนี้ธรรมดาอืม ทักจูนว่าคือกระเทยจูนบ่เครียดเด้อจ้ะ <laughs> ว่ามีคนทักหลายอยู่ ตั้งสมัยจูนเฮ็ดคลิปแรกๆก็มีคนทักค่ะ ว่าจูนกระเทยเป็นกระเทยบ่ ว่าเสียงจูนใหญ่จูนชุ่มอืม สาวๆอยู่สเปนนี่ค่ะเสียงใหญ่ทุกอย่างค่ะเสียงห่าวๆเลยแหละ <laughs> ไม่ว่ากระเทยพุ่นแล้ว โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม ทางจูนเผ็ดแบบนี้จูนเศร้าเลยค่ะอืม เศร้าอีบักพริกเรา <laughs> เห็นดาวอยู่ลำไร นี่คือจังสีจ้ะ พอจูนกินอิ่มปิดคลิปแล้วจูนบ่กินต่อแม่นบ่จ้ะจูนเก็บไว้กินยามมื้อแลงอีกค่ะอุ่นใส่หม้อ กินต่อค่ะจูนบ่ทิ้งค่ะอืม แฟนจูนเราจะฮู้เรื่องนิสัยจูน เวลาเราถามจูนว่าเบบี้เธอจะกินข้าวอะไรตอนกลางคืน จูนจะบอกว่าฉันสิกินอาหารเก่าที่ฉันกินเหลือไว้ตอนอัดคลิปจูนสิวางสิเลยจ้ะอืม แฟนจูนนะ ก็ฮู้นิสัยจูนดี โว้บักพริกเผ็ด โอเคเนาะค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้จึงขอทักทายซ้ำนี้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวจังพอจุนคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ